ในช่วงปี สองพันสี่ มีเหตุการณ์ผู้หญิงคนหนึ่งพร้อมกับลูกสาววัยหนึ่งปีแปดเดือนของเธอ ได้หายตัวไปจากเมืองมอร์นิงตันประเทศออสเตรเลีย ในเวลาต่อมาชายผู้ที่เป็นสามีและพ่อของเด็กได้ออกมาร้องต่อหน้าสื่อและขอให้ใครก็ตามที่พบเห็นลูกกับภรรยาของเขาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนื่องจากในเวลานี้เขารู้สึกหมดหวังเพราะคิดถึงภรรยากับลูกน้อยของตนเป็นอย่างมากแต่ทว่าในเวลาต่อมาหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้ามาสืบสวนคดีนี้อย่างจริงจัง มันก็ได้นำพาให้พวกเขาไปพบเข้ากับความจริงอันมืดมิดบางอย่างที่ถูกซ่อนอยู่เบื้องหลังการหายตัวไปในครั้งนี้ และเรื่องราวในวันนี้จะเป็นอย่างไร ผมขอเชิญทุกท่านไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับเรื่องราวนี้ได้เริ่มต้นขึ้นจากชายที่มีชื่อว่าจอห์นชาร์ปหลังจากที่เขาได้พบกับแอนนาเคมในระหว่างที่กำลังทำงานอยู่ในธนาคารแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ในเมืองมอร์นิงตันของประเทศออสเตรเลีย แอนนาเธอเป็นหญิงสาวที่มีบ้านเกิดอยู่ในประเทศนิวซีแลนด์ หลังจากที่คบหาดูใจกับจอห์นชาร์ปได้เพียงแค่ไม่นาน จอห์นกับแอนนาก็จับมือกันเดินเข้าสู่ประตูวิวาห์ในช่วงเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ในช่วงนั้นจอห์นเพิ่งจะมีอายุได้เพียงแค่ยี่สิบเจ็ดปีส่วนแอนนาเธอมีอายุได้สามสิบเอ็ดปีแล้วนะครับซึ่งมันก็ไม่น่าจะใช่เรื่องแปลกอะไรมากนัก หลังจากที่แต่งงานกันทั้งคู่ก็ได้อาศัยอยู่ในเมืองมอร์นิงตันบ้านเกิดของจอห์น แอนนาภรรยาของจอห์นเธอมาจากครอบครัวคาทอลิกที่ค่อนข้างจะเคร่งครัดเรื่องศาสนาเธอจึงให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นอย่างมากและแอนนามักจะพูดกับเพื่อนๆอยู่เสมอว่าจอห์นสามีของเธอนั้นเป็นคนดีที่อบอุ่นและรักครอบครัวเป็นอย่างมาก หลังจากที่ทั้งสองแต่งงานกันผ่านไปได้แปดปี แอนนาก็ได้ให้กำเนิดบุตรสาวคนแรกที่มีชื่อว่าเกรซี่ในเดือนสิงหาคมปี สองพันสอง ซึ่งในตอนนั้นแอนนาเธอมีอายุได้สามสิบเก้าปีแล้วนะครับและด้วยเหตุนี้มันจึงได้ทำให้เกรซี่เป็นเด็กที่เกิดมามีปัญหาทางด้านแคลเซียมเหมือนกับว่ากระดูกเชิงกรานของทารกเกรซี่จะอยู่ในตำแหน่งที่มันผิดรูป เนื่องจากมารดาที่ให้กำเนิดเธอนั้นมีอายุอยู่ในเกณฑ์ที่เสี่ยงต่อการมีบุตร ส่งผลให้ทารกเกรซี่จำเป็นที่จะต้องใส่เครื่องช่วยดามหลังตั้งแต่กำเนิด และด้วยอาการเจ็บป่วยนี้เองมันได้ทำให้เกรซี่มีปัญหาในด้านการใช้ชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการกินหรือการนอนซึ่งมันก็ได้สร้างความตึงเครียดให้แก่ผู้ที่เป็นพ่อและแม่ของเธอมากยิ่งนัก ในเวลาต่อมาแอนนาพยายามที่จะหาหนทางรักษาเกรซี่ลูกน้อยของเธอทุกวิถีทาง แต่ทว่าลูกน้อยของเธอก็ดูท่าจะยังไม่หายขาดจากอาการที่เป็นอยู่ในขณะนี้ ถัดมาในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสาม แอนนาเคมก็ได้ตรวจพบว่าในเวลานี้เธอกำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่สองซึ่งมันได้ทำให้เธอรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากแอนนาต้องการที่จะให้ลูกคนนี้เกิดมาเป็นเด็กผู้ชายด้วยเหตุนี้เธอจึงได้ตัดสินใจซื้อบ้านหลังใหม่เพราะว่าต้องการที่จะให้ลูกๆได้มีที่วิ่งเล่นไปมาอยู่ภายในบริเวณบ้าน เมื่อตัดสินใจได้แล้วแอนนากับสามีของเธอจึงได้ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้นช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันสี่ ซึ่งมันก็คือบ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งหก ถนนพรินที่ตั้งอยู่ในเมือง Mornington ของประเทศออสเตรเลีย บ้านหลังนี้ถูกจัดว่าเป็นบ้านที่สวยงามและเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับครอบครัวที่มีพ่อแม่และลูกๆอีกสองคน หลังจากที่ครอบครัวของจอห์นชาร์ปและแอนนาได้ย้ายเข้ามาอยู่ภายในบ้านหลังใหม่ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคมปี สองพันสี่ แอนนาได้โทรไปพูดคุยกับแม่ของเธอลิลลี่ที่อยู่ในประเทศนิวซีแลนด์การสนทนากับแม่ในครั้งนี้เป็นการสนทนาที่ปกติและไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงแอนนาได้บอกกับแม่ว่าเธอเพิ่งจะย้ายบ้านหลังจากที่วางสายไปเธอก็ได้ขับรถไปส่งเกรซี่ลูกน้อยของเธอที่ศูนย์รับเลี้ยงเด็กในช่วงเช้าก่อนที่เธอจะขับรถกลับไปรับในช่วงบ่ายของวันเดียวกัน ซึ่งหลังจากที่รับเกรซี่กลับมาบ้านเรียบร้อยเธอก็ได้กลับมาทำงานและทำกับข้าวเอาไว้ให้สามีจนกระทั่งเวลา สองทุ่มยี่สิบสี่นาทีของวันนั้นแอนนาก็ได้โทรไปพูดคุยกับเพื่อนของเธอ ซึ่งมันก็เป็นการพูดคุยที่ปกติแอนนาได้สาธยายให้เพื่อนฟังว่าตอนนี้เธอรู้สึกตื่นเต้นที่กำลังจะมีลูกคนที่สอง ซึ่งเมื่อได้รับฟังเพื่อนของแอนนาก็ได้แสดงความดีใจและอวยพรให้เธอมีความสุขและทำใจให้สบายเพื่อที่จะเตรียมรับสมาชิกคนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาอยู่ภายในครอบครัวก่อนที่ทั้งคู่จะวางสายและเข้านอน เช้าวันรุ่งขึ้นแอนนาได้โทรไปพูดคุยกับเพื่อนของเธอที่มีชื่อว่าซาแมนธาเจฟฟี่ เพื่อนของแอนนาคนนี้เธอทำงานอยู่ในบริษัทประกันชีวิตและสุขภาพ เนื่องจากว่าแอนนาต้องการที่จะเพิ่มลูกน้อยคนใหม่ที่กำลังอยู่ในครรภ์เวลานี้เข้าไปในรายการคุ้มครองของครอบครัว ซาแมนธาจึงได้นัดพบกับแอนนาในช่วงเช้าของวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่กำลังใกล้จะมาถึงในอีกสามวันข้างหน้านี้ เพื่อที่จะเข้าไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการทำประกันเมื่อเป็นเช่นนั้นแอนนาจึงได้กาเครื่องหมายเอาไว้ในปฏิทินของเธอเพื่อที่จะกันไม่ให้ลืมการนัดหมายกับซาแมนธาในครั้งนี้ และแล้วในวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ซาแมนธาเพื่อนของแอนนากลับต้องรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากเมื่ออยู่ๆเธอได้รับสายโทรศัพท์จากจอห์นชาร์ปผู้ที่เป็นสามีของแอนนา ที่ปลายสายจอห์นได้บอกกับซาแมนธาว่าพรุ่งนี้คุณไม่จำเป็นจะต้องเดินทางมาหาภรรยาของผมตามนัดแล้วนะเพราะว่าในเวลานี้แอนนาภรรยาของผมได้ออกจากบ้านไปกับผู้ชายคนใหม่ของเธอแล้วแถมเธอยังได้ทิ้งเกรซี่ลูกน้อยเอาไว้กับผมอีกด้วย ซึ่งหลังจากที่ได้รับรู้เรื่องราวนี้ มันก็ทำให้ซาแมนธาเกิดความสับสนขึ้นมาในทันที เพราะเธอคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ ถ้าหากว่าแอนนากำลังจะหนีไปกับชายชู้จริงๆแล้วล่ะก็ ทำไมเธอจะต้องโทรไปปรึกษากับซาแมนธาให้เข้ามาพูดคุยเรื่องการทำประกันลูกที่กำลังอยู่ในครรภ์ด้วย เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ มันยิ่งทำให้ซาแมนธาเชื่อไม่ลงจริงๆ ว่าแอนนาผู้นับถือศาสนาคาทอลิกอย่างเคร่งครัด จะกล้าทำอะไรที่มันขัดกับหลักคำสอนของศาสนาได้ถึงเพียงนี้ หลังจากที่วางสายจากซาแมนธา จอห์นชาร์ปยังได้โทรไปป่าวประกาศเรื่องราวนี้ให้คนอื่นรับรู้ไปทั่ว โดยเฉพาะลิลลี่ แม่ยายของเขาที่อาศัยอยู่ในประเทศนิวซีแลนด์ ซึ่งหลังจากที่เธอได้รู้ข่าวจากจอห์นว่าแอนนาได้หลบหนีไปกับชายชู้ ลิลลี่ก็ไม่เชื่อคำพูดของลูกเขยเลยแม้แต่น้อย เธอจึงได้นำเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับนักบวชในโบสถ์คาทอลิกที่ครอบครัวของเธอนั้นนับถือฟัง หลังจากนั้นนักบวชจึงได้บอกให้ลิลลี่รีบเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพราะว่าเขานั้นรู้สึกว่าเรื่องราวนี้มันชักจะไม่ชอบมาพากล ตัดกลับมาทางด้านของจอห์นในช่วงเช้าของวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม เขาได้ขับรถออกไปส่งเกรซี่ลูกน้อยที่สถานรับเลี้ยงเด็กอ่อน ก่อนจะขับรถกลับไปรับเธอในช่วงบ่ายของวันนั้น หลังจากที่ออกมาจากศูนย์รับเลี้ยง จอห์นก็ได้เดินทางไปยังร้านขายอุปกรณ์กีฬาพร้อมกับเกรซี่ เพื่อซื้อสิ่งของบางอย่างก่อนจะขับรถกลับเข้าบ้านไป สองวันถัดมาในช่วงเช้าของวันจันทร์ จอห์นชาร์ปได้ติดต่อไปยังสถานรับเลี้ยงเด็กอ่อนรวมถึงศูนย์ดูแลสุขภาพของเกรซี่ และบอกว่าในตอนนี้แอนนาภรรยาของเขาได้นั่งรถแท็กซี่กลับมารับเกรซี่ และหนีไปอยู่กับชายชู้ของเธอที่อื่นแล้ว เมื่อได้รับรู้เรื่องราวนี้ มันก็ได้ทำให้ผู้ดูแลเด็กรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก และในวันเดียวกันนั้นเอง ทางด้านแม่ยายของจอห์นที่อาศัยอยู่ในประเทศนิวซีแลนด์ ก็ได้รับข้อความเป็นจดหมายอีเมลจากแอนนา ซึ่งใจความในจดหมายฉบับนั้นได้เขียนเอาไว้ประมาณว่า ในเวลานี้เธอกำลังมีความสุขดีอยู่กับชายคนใหม่ และเพิ่งจะกลับไปรับเกรซี่ลูกน้อยมาอยู่ด้วย ก่อนจะทิ้งท้ายเอาไว้ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะ แต่ทว่าหลังจากที่ลิลลี่ได้อ่านข้อความในจดหมายอีเมลฉบับนี้ เธอกลับยิ่งช็อกหนักมากไปกว่าเดิม เพราะที่ผ่านมาลิลลี่มักจะติดต่อกับลูกสาวผ่านการพูดคุยโทรศัพท์มาโดยตลอด การที่แอนนาส่งอีเมลมาหาเธอเช่นนี้ มันไม่ใช่นิสัยโดยปกติของแอนนา เมื่อเป็นเช่นนั้น ลิลลี่จึงได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจภายในเมืองที่เธอนั้นอาศัยอยู่ และบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าตอนนี้มีเรื่องผิดปกติเกิดขึ้นกับลูกสาวของเธอที่อาศัยอยู่กับสามีในประเทศออสเตรเลีย ทำให้เจ้าหน้าที่ทางการของนิวซีแลนด์ได้ติดต่อไปยังกรมตำรวจของเมือง Mornington เพื่อที่จะขอความช่วยเหลือในการตามสืบหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ สองวันถัดมาช่างติดตั้งเสาอากาศทีวีได้เดินทางมายังบ้านของจอห์นชาร์ปที่ถนนพรินเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้แอนนาภรรยาของจอห์นได้ติดต่อเข้าไปจ้างงานพวกเขาเอาไว้ แต่ทว่าเมื่อช่างเดินทางมาถึงจอห์นกลับไม่ยอมให้พวกเขาเข้าไปภายในตัวบ้านเมื่อเป็นเช่นนั้นช่างติดตั้งเสาอากาศจึงจำใจที่จะต้องจากไปอย่างเซ็งๆ ในเวลาเดียวกันทางด้านลิลลี่แม่ของแอนนาก็พยายามที่จะติดต่อหาลูกสาวผ่านทางเบอร์โทรศัพท์แต่ทว่าโทรเท่าไหร่ก็ไม่มีผู้ใดโผล่มารับสายเลยสักคน และหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจในเมืองมอร์นิงตันได้รับรู้เรื่องราวการหายตัวไปของแอนนานักสืบจอห์นวูดเฮาส์จึงได้ถูกส่งตัวเข้ามารับผิดชอบในคดีนี้ ซึ่งสิ่งแรกที่นักสืบวูดเฮาส์ทำคือการเข้าไปสอบถามศูนย์ดูแลสุขภาพที่แอนนาได้พาเกรซี่ลูกน้อยเข้าไปรับการรักษาอาการผิดปกติทางร่างกาย และเมื่อมาถึงสถานที่แห่งนี้ นักสืบวูดเฮาส์ก็ได้รับรู้ถึงเรื่องราวบางอย่างจากนางพยาบาลผู้ที่เป็นคนดูแลผู้ป่วยอยู่ในศูนย์ว่าในเวลานี้แอนนาเธอกำลังมีปัญหาละหองละแหงกันกับสามีของเธอ ประมาณว่าจอห์นนั้นแสดงอาการรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากหลังจากที่เขาได้รับรู้ว่าแอนนากำลังตั้งท้องแถมผู้ดูแลคนนี้ยังได้บอกกับนักสืบวูดเฮาส์ว่าเธอนั้นไม่มีทางที่จะเชื่อได้ลงอย่างแน่นอนว่าแอนนาที่เธอรู้จักจะแอบนอกใจสามีและหนีไปกับชายชู้ หลังจากที่นักสืบวูดเฮาส์ได้รับรู้ถึงข้อมูลนี้เขาได้กลับไปตรวจเช็คประวัติการรับส่งผู้โดยสารในช่วงที่จอห์นชาร์ปได้บอกกับคนอื่นๆว่าแอนนาภรรยาได้เดินทางกลับมารับเกรซี่ลูกน้อยของเขาแต่ทว่าหลังจากการค้นหาอย่างละเอียดนักสืบวูดเฮาส์กลับไม่พบประวัติรับส่งแอนนาจากบริษัทแท็กซี่ที่ไหนเลย เมื่อเป็นเช่นนั้นนักสืบวูดเฮาส์จึงได้พยายามติดต่อไปหาจอห์นชาร์ปแต่ก็ทำไม่สำเร็จเหมือนกับว่าจอห์นชาร์ปพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการพบปะกับนักสืบวูดเฮาส์ทุกวิถีทาง นักสืบวูดเฮาส์จึงได้รวบรวมข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับการหายตัวไปของแอนนาที่เขามีอยู่ในมือนักขนาดนี้ส่งกลับไปให้เจ้าหน้าที่นักสืบที่อยู่ในประเทศนิวซีแลนด์และนักสืบที่เป็นคนคอยประสานงานระหว่างประเทศในครั้งนี้เขามีชื่อว่าเชนบลันเดลซึ่งสังกัดอยู่ในหน่วยตามหาผู้สูญหายของประเทศนิวซีแลนด์ เมื่อได้รับข้อมูลที่นักสืบวูดเฮาส์ส่งกลับมานักสืบเชนก็มั่นใจว่าการหายตัวไปของแอนนาในครั้งนี้เป็นเรื่องที่ไม่ชอบมาพากล และข้อมูลทุกอย่างที่พวกเขามีในตอนนี้มันก็ได้ย้อนกลับไปหาชายผู้ที่เป็นสามีของแอนนาซึ่งก็คือจอห์นชาร์ปเนื่องจากว่าเขาเป็นคนเดียวที่คอยพร่ำบอกกับผู้คนรอบข้างว่าภรรยาของเขานั้นได้หนีไปพร้อมกับชายชู้ซึ่งเป็นพ่อของเด็กที่กำลังอยู่ในท้องของแอนนา ต่อจากนั้นนักสืบเชนจึงได้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปยังเมืองมอร์นิงตันเพื่อที่จะสอบถามเรื่องราวต่างๆกับชายที่ชื่อว่าจอห์นชาร์ปเพราะเขาอยากจะได้ข้อมูลในการตามหาตัวแอนนากับเกรซี่ จนในที่สุดก็ได้พบกับจอห์นชาร์ปและชายคนนี้ก็ได้บอกกับนักสืบเชนว่าภรรยาของเขานั้นหนีไปพร้อมกับชายชู้ผู้ที่เป็นพ่อของเด็กในท้องก่อนที่เธอจะนั่งรถแท็กซี่กลับมารับเกรซี่ในภายหลัง ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่ออกมาจากปากของชายผู้ที่เป็นสามีและพ่อคนนี้มันเป็นสิ่งที่นักสืบเชนนั้นรับรู้ดีอยู่แล้วก่อนที่เขาจะเดินทางมาพบปะกับจอห์น ซึ่งหลังจากที่จอห์นได้บอกเล่ารายละเอียดทุกอย่างออกมานักสืบเชนก็ยังไม่ได้จากไปในทันที เขายังคงเฝ้าคอยติดตามดูพฤติกรรมของชายคนนี้อย่างใกล้ชิด สองวันแรกของการแอบเฝ้าติดตามดูจอห์นชาร์ปนักสืบพบว่าจอห์นไม่ได้ออกไปไหนเลยเขาเอาแต่เก็บตัวอยู่แค่ภายในบ้าน ทว่าเมื่อย่างเข้าวันที่สาม นักสืบเชนก็สังเกตเห็นว่าจอห์นชาร์ปได้เดินออกมาจากบ้านของเขาในช่วงเช้าของวันนั้น ก่อนที่จะมุ่งหน้าเดินไปยังสวนสาธารณะที่อยู่ไม่ไกลกับตัวบ้านของเขามากนัก เมื่อมาถึงจอห์นได้ก้มลงไปคุ้ยหาอะไรบางอย่างตรงพุ่มไม้ที่อยู่ติดกับห้องน้ำของสวนสาธารณะแห่งนั้น และหลังจากที่ใช้เวลาค้นหาอยู่ครู่หนึ่ง ในที่สุดจอห์นก็ได้หยิบถุงสีน้ำเงินขึ้นมาจากพุ่มไม้ก่อนจะหย่อนสิ่งของบางอย่างใส่ลงไปภายในถุงนั้นและวางมันกลับลงไปไว้อย่างจุดเดิม หลังจากที่นักสืบเชนมั่นใจแล้วว่าจอห์นชาร์ปได้เดินจากไปเขาจึงได้รีบพุ่งตรงไปยังจุดที่จอห์นยืนอยู่เมื่อสักครู่นี้ ก่อนจะหยิบถุงสีน้ำเงินใบนั้นขึ้นมาเปิดดูและพบว่าข้าวของที่อยู่ภายในถุงสีน้ำเงินใบนี้มันมีทั้งโทรศัพท์มือถือของแอนนา รวมไปถึงบัตรเครดิตการ์ดและใบขับขี่รถยนต์ของเธอ เมื่อเป็นเช่นนั้นนักสืบก็มั่นใจได้ในทันทีว่าแอนนาได้จากโลกนี้ไปแล้วในเวลานี้และผู้ต้องสงสัยก็จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากจอห์นชาร์ปชายผู้ที่เป็นทั้งพ่อและสามี แต่ทว่าเจ้าหน้าที่นักสืบก็ยังไม่สามารถที่จะจับกุมจอห์นชาร์ปได้ในเวลานี้เนื่องจากว่าพวกเขายังขาดแรงจูงใจในการก่อเหตุของจอห์น ในเวลาต่อมาหลังจากที่เรื่องราวการหายตัวไปของแอนนาและเกรซี่ได้แพร่กระจายออกไปสื่อข่าวต่างก็พากันออกมาประกาศตามหาเธอกับลูก และในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมของปี สองพันสี่ จอห์นชาร์ปก็ได้ออกมาบีบน้ำตาและให้สัมภาษณ์กับนักข่าวผ่านสื่อเพื่อที่จะขอให้ใครก็ตามที่พบเห็นแอนนากับเกรซี่รีบแจ้งข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในทันที
I haven't harmed my wife or my daughter. I haven't harmed either of them. Marriage may be over, but I still love you, as you are the mother of our beautiful daughter Gracie, whom we both adore more than anyone else.
ระหว่างการให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้นักข่าวยังได้ตั้งคำถามกับจอห์นว่าคุณได้เป็นคนสังหารแอนนาภรรยาของคุณไปแล้วใช่หรือไม่เมื่อได้ฟังคำถามจอห์นชาร์ปก็ได้ตอบกับนักข่าวว่าเขาไม่ได้ทำร้ายภรรยาหรือลูกสาวของเขาเลยแม้แต่น้อยแถมจอห์นยังย้ำอีกว่าผมไม่มีวันที่จะทำร้ายพวกเธอทั้งคู่ ถึงแม้ว่าชีวิตการแต่งงานระหว่างผมกับแอนนาจะจบลงแต่ยังไงผมก็ยังคงรักภรรยาของผมอยู่เสมอเพราะแอนนาเธอคือแม่ของเกรซี่ลูกสาวคนสวยที่ผมรักมากกว่าสิ่งใดในโลกใบนี้ หลังจากที่ภาพของการสัมภาษณ์จอห์นในครั้งนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป เจ้าหน้าที่นักสืบก็ได้สังเกตเห็นว่าระหว่างการตอบคำถามต่อนักข่าวของจอห์นมันดูเหมือนกับว่าชายคนนี้กำลังเสแสร้งแกล้งแสดงละครเพื่อเรียกร้องความเห็นอกเห็นใจจากผู้คนภายนอก เพราะตลอดเวลาที่จอห์นชาร์ปอยู่หน้ากล้อง นักสืบแทบจะไม่เห็นน้ำตาตกมาบนใบหน้าของเขาเลยแม้แต่น้อย ถ้าหากว่าเขาเป็นนักแสดงละครแล้วล่ะก็คงจะต้องบอกเลยว่าการแสดงของเขาในซีนนี้มันดูยังไงก็ไม่เนียน เพราะในขณะที่จอห์นร้องไห้อยู่ต่อหน้ากล้องนั้น ใบหน้าของเขามันกลับแห้งสนิท แถมในตอนที่เจ้าหน้าที่นักสืบรายนี้ได้เข้าไปสอบถามจอห์นเกี่ยวกับเรื่องราวของแอนนา ชายคนเดียวกันนี้กลับตอบกับนักสืบไปว่าเขานั้นไม่สนใจและไม่แคร์เลยสักนิด ว่าแอนนาจะอยู่ที่ไหนในเวลานี้ ซึ่งมันเป็นการกระทำที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และหลังจากที่นักสืบได้นำบัตรเครดิตของแอนนาไปตรวจเช็คดูประวัติ เขาก็พบว่าในช่วงที่แอนนาได้หายตัวไป จอห์นชาร์ปได้ใช้บัตรเครดิตของเธอ สั่งดอกไม้ส่งไปให้แม่ยายของเขาลิลลี่ที่อยู่ในประเทศนิวซีแลนด์ในนามของภรรยา และเจ้าหน้าที่ยังพบว่าอีเมลที่ลิลลี่แม่ของแอนนาได้รับก่อนหน้านี้ มันก็ถูกส่งออกมาจากโทรศัพท์มือถือของแอนนาที่พวกเขาได้ค้นพบในถุงสีน้ำเงินใบนั้นอีกด้วย เวลานี้เจ้าหน้าที่นักสืบพยายามออกไปสอบถามเรื่องราวต่างๆต่อคนรอบข้างของแอนนา เพื่อที่จะหาแรงจูงใจในการก่อเหตุของจอห์นรวมไปถึงพยายามที่จะหาที่ทิ้งร่างของแอนนากับเกรซี่ ต่อมาในวันที่ สิบ มิถุนายนปี สองพันสี่ เจ้าหน้าที่นักสืบได้นำตัวจอห์นชาร์ปเข้าไปสอบปากคำอีกครั้ง หลังจากที่ถูกนักสืบกดดันอย่างหนัก จอห์นก็ยังคงปากแข็งและไม่ยอมรับความจริงว่าเขาได้ทำอะไรลงไปบ้าง จอห์นได้บอกแก่เจ้าหน้าที่นักสืบแบบที่เคยได้พูดไปแล้วก่อนหน้านี้ สิบสอง วันต่อมา เจ้าหน้าที่นักสืบจึงได้เข้าไปจับกุมตัวของจอห์นชาร์ปที่บ้านของเขาในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนปี สองพันสี่ ซึ่งมันเป็นระยะเวลา สาม เดือนหลังจากที่แอนนากับเกรซี่ได้หายตัวไป ในช่วงแรก จอห์นก็ยังคงปากแข็งอย่างเช่นที่ผ่านมา เขาได้บอกกับเจ้าหน้าที่นักสืบว่าชีวิตระหว่างเขากับแอนนานั้นไม่มีความสุขมาได้สักพักแล้ว มันจึงทำให้แอนนาแอบไปคบหากับชายคนอื่นจนกระทั่งเธอตั้งท้อง และหลังจากที่แอนนาได้รับรู้ เธอจึงได้ขอแยกทางกับเขา และพาเกรซี่หนีไป แต่ทว่าการสอบปากคำจอห์นชาร์ปในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่นักสืบได้พยายามพูดจากดดันชายคนนี้อย่างหนัก พวกเขานำหลักฐานต่างๆที่มีออกมา และพูดย้ำกับจอห์นว่าเรารู้นะ ว่าภรรยาของคุณไม่ได้หนีไปกับชายคนอื่นอย่างที่คุณพยายามพร่ำบอกกับพวกเรา แต่เป็นคุณนั่นแหละที่เป็นคนทำให้ภรรยาหายไป ตอนนี้สิ่งที่คุณต้องทำคือรับสารภาพทุกอย่างออกมา และแล้วในช่วงบ่ายของวันนั้น จอห์นชาร์ปก็ไม่อาจที่จะทนรับแรงกดดันจากเจ้าหน้าที่นักสืบได้อีกต่อไป ในที่สุดเขาก็ได้รับสารภาพทุกอย่างออกมาอย่างหมดเปลือก จอห์นบอกเล่าถึงสิ่งต่างๆที่เขาได้ลงมือกระทำกับภรรยาที่กำลังตั้งท้อง รวมไปถึงเกรซี่ลูกสาวที่น่ารักวัย ยี่สิบ เดือนให้กับเจ้าหน้าที่นักสืบฟัง ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้มันเป็นสิ่งที่เหนือคำบรรยายเกินกว่าที่ใครก็ตามจะสามารถจินตนาการได้ แต่ก่อนที่ผมจะเล่าให้ท่านผู้ชมรับฟังถึงสิ่งที่ชายคนนี้ได้กระทำลงไป ผมจะขอเล่าถึงประวัติของชายที่มีชื่อว่าจอห์นชาร์ปสักเล็กน้อยนะครับ จอห์นชาร์ปเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด จอห์นเติบโตขึ้นมาในเมือง Mornington วิกตอเรีย ประเทศออสเตรเลีย เขานั้นมีพี่สาวสี่คนและน้องชายอีกหนึ่งคน พ่อแม่ของจอห์นประกอบกิจการส่วนตัวอยู่ในเมือง Mornington ที่ผ่านมาจอห์นไม่เคยมีประวัติก่ออาชญากรรมใดๆ หรือมีพฤติกรรมต่อต้านสังคมมาก่อน แต่ทว่าจอห์นเคยอธิบายให้จิตแพทย์ของเขารับฟัง ว่าชีวิตในช่วงวัยเด็กของเขาค่อนข้างที่จะประสบปัญหาเกี่ยวกับการเข้าสังคม ซึ่งสิ่งนี้ทำให้จอห์นไม่สามารถที่จะมีเพื่อนได้เลย และเพราะว่าจอห์นนั้นไม่มีเพื่อนเลยสักคน มันจึงทำให้เขาไม่ชอบการไปโรงเรียน แต่หลังจากที่เรียนจบ จอห์นชาร์ปก็ได้เข้าทำงานในธนาคาร ซึ่งเป็นที่ที่เขาได้พบกับแอนนา แต่ในเวลาต่อมา จอห์นชาร์ปก็ได้ลาออกจากธนาคาร เขาได้กลับมาทำงานเป็นฟรีแลนซ์อยู่กับบ้าน และหลังจากที่แอนนาได้ให้กำเนิดเกรซี่ อาการเจ็บป่วยของลูกน้อย มันก็ได้สร้างความลำบากใจให้กับจอห์นเป็นอย่างมาก ทำให้ในช่วงปี สองพันสาม จอห์นชาร์ปได้เดินเข้าไปในร้านค้าแห่งหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่าสปอร์ตฟิลิปมารีน ในที่แห่งนี้ จอห์นชาร์ปได้ซื้อปืนฉมวกยิงปลา พร้อมกับลูกดอกเป็นเงินสด หลังจากที่ได้มาแล้ว เขาก็ได้ฝึกยิงเป้าในสวนหลังบ้านเพื่อให้เกิดความชำนาญ แต่ทว่าจอห์นก็ไม่เคยที่จะนำปืนฉมวกอันนี้ออกไปใช้หาปลาที่ไหนเลยสักครั้ง เวลาต่อมาหลังจากที่จอห์นได้รับรู้ข่าวว่าแอนนากำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่สอง แทนที่เขาจะแสดงความดีใจออกมา จอห์นกลับแสดงอารมณ์เกรี้ยวกราดและตะโกนต่อว่าภรรยาต่อหน้าเพื่อนๆของเธอ แถมจอห์นชาร์ปยังได้บอกกับแอนนาว่าเขานั้นไม่อยากจะต้องมาแบกรับภาระเด็กถึงสองคน เพราะลำพังแค่ปัญหาของเกรซี่มันก็สร้างความลำบากใจให้เขามากพออยู่แล้ว ต่อมาในช่วงต้นเดือนมีนาคมของปี สองพันสี่ จอห์นได้เข้าไปพบกับจิตแพทย์ เนื่องจากว่าเขากำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการนอนหลับ ทำให้จิตแพทย์จ่ายยานอนหลับให้กับจอห์นและวินิจฉัยว่าอาการที่เขาเป็นอยู่ในเวลานี้ มันอาจจะเป็นเพราะว่าจอห์นกำลังประสบกับปัญหาโรคซึมเศร้า และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันสี่ จอห์นกับแอนนาก็ได้เดินทางไปกินเลี้ยงกันในวันเกิดหลานชายของจอห์น ทว่าในวันนั้นทั้งคู่ได้เกิดมีปากเสียงกันอย่างหนัก เมื่อกลับมาถึงบ้าน แอนนาก็ได้อาบน้ำเข้านอนอย่างรวดเร็ว ส่วนทางด้านของจอห์นเขายังไม่สามารถที่จะข่มตาให้หลับลงได้ เพราะจอห์นเอาแต่นั่งครุ่นคิดถึงปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ณขณะนี้ แต่แล้วหลังจากที่ครุ่นคิดอยู่นาน จอห์นก็ลุกออกจากโซฟาและเดินไปยังโรงจอดรถ ก่อนจะหยิบปืนยิงฉมวกและเดินตรงกลับไปยังห้องนอนที่ภรรยาของเขากำลังนอนหลับอย่างมีความสุขอยู่บนเตียง เมื่อมาถึง จอห์นก็ไม่รอช้า เขาเหนี่ยวไกส่งฉมวกเข้าไปบนใบหน้าของภรรยา วินาทีนั้น แอนนาสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ พร้อมกับส่งเสียงหายใจเข้าออกโฮกฮักอยู่บนเตียง อึดใจต่อมา จอห์นชาร์ปก็ไม่ลังเลเลยที่จะส่งฉมวกดอกที่สองซ้ำเข้าไป จนในที่สุด แอนนาก็ได้สิ้นลมหายใจ เมื่อเห็นเช่นนั้น จอห์นชาร์ปจึงได้ใช้ผ้าเช็ดตัวคลุมร่างของภรรยาเอาไว้ ก่อนที่เขาจะผล็อยหลับไปบนโซฟาอย่างหน้าตาเฉย เช้าวันรุ่งขึ้น จอห์นชาร์ปพยายามที่จะดึงฉมวกออกจากใบหน้าของแอนนา แต่กลับทำไม่สำเร็จ จอห์นจึงจำเป็นที่จะต้องหักก้านของฉมวกออก ก่อนที่เขาจะพาเกรซี่ลูกน้อยไปส่งยังศูนย์รับเลี้ยง และเมื่อกลับมาถึงบ้าน จอห์นก็ได้ขุดพื้นสนามหญ้าเพื่อใช้เป็นที่ฝังร่างชั่วคราวของภรรยา และสี่วันหลังจากนั้น จอห์นชาร์ปก็ได้ทำสิ่งที่ชั่วช้ามากที่สุดเท่าที่คนเป็นพ่อคนหนึ่งจะทำได้ ในวันนั้น จอห์นได้จัดการกับเกรซี่ในแบบที่เขาได้ทำกับภรรยา ทว่าในครั้งนี้ จอห์นได้กระชากฉมวกออกมาและทำแบบเดิมซ้ำๆกันถึงสี่ครั้ง ซึ่งผมคงไม่จำเป็นที่จะต้องอธิบายอะไรเพิ่มเติมนะครับ เช้าวันรุ่งขึ้น จอห์นได้นำผ้าใบกันน้ำสีน้ำเงินมาใช้ห่อร่างของเกรซี่ ก่อนจะนำไปทิ้งลงในถังขยะแห่งหนึ่งในเมืองมอร์นิงตัน พร้อมกับอุปกรณ์ทั้งหมดที่ใช้ในการก่อเหตุ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจนี้ จอห์นได้โทรไปบอกลิลลี่แม่ยายของเขา ว่าแอนนากับเกรซี่กำลังอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขในที่ที่ดีกว่าตอนอยู่กับเขา หลังจากนั้น จอห์นก็ได้ไปกดเงินสดทั้งหมดของแอนนาออกมาจากธนาคาร และยังได้ใช้โทรศัพท์ของแอนนาส่งข้อความไปหาญาติพี่น้องของเธอ เพื่อที่จะสร้างสถานการณ์ว่าตอนนี้แอนนาได้หนีไปกับชายชู้ และในวันเดียวกันนั้นเอง จอห์นได้เข้าไปซื้อเลื่อยไฟฟ้ารวมไปถึงผ้าใบกันน้ำในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ก่อนที่เขาจะเดินทางกลับบ้านไป และขุดเอาร่างของแอนนาขึ้นมาแยกชิ้นส่วนทั้งหมดออกจากกัน และนำไปทิ้งลงในถังขยะตามจุดต่างๆของเมืองมอร์นิงตัน และหลังจากที่จอห์นชาร์ปได้สารภาพทุกอย่างออกมาจนหมด เรื่องราวนี้มันก็ได้ทำให้ผู้คนมากมายถึงกับช็อก เพราะพวกเขาไม่คิดเลยว่าชายคนนี้จะกล้าลงมือทำในสิ่งที่โหดเหี้ยมอำมหิตได้ถึงเพียงนี้ ในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า หนึ่งพัน นายได้อาสาร่วมมือกันตามหาร่างของแอนนากับเกรซี่เพื่อที่จะนำพวกเธอกลับมาทำพิธีทางศาสนาเพราะต้องการที่จะคลายความโศกเศร้าให้กับคนในครอบครัวของแอนนา เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการรื้อค้นจุดกำจัดขยะที่มีน้ำหนักมากกว่า ยี่สิบ ตัน ซึ่งการปฏิบัติการค้นหาในครั้งนี้มันเป็นการค้นหาที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดเป็นประวัติการเลยก็ว่าได้โดยที่เหล่าเจ้าหน้าที่ทั้งหลายต่างพร้อมใจกันปฏิญาณตนว่าพวกเขาจะไม่ล้มเลิกการค้นหาจนกว่าจะได้พบร่างของแอนนาและเกรซี่ หลังจากที่การค้นหาผ่านพ้นไปได้นานถึงสามสัปดาห์ในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็พบร่างของเกรซี่และภายในเดือนกรกฎาคมเจ้าหน้าที่ก็ค้นพบชิ้นส่วนทั้งหมดของแอนนาในที่สุดร่างของสองแม่ลูกก็ถูกนำส่งกลับไปทำพิธีทางศาสนาในประเทศนิวซีแลนด์โดยที่มีผู้คนมากมายเข้าร่วมไว้อาลัยกับครอบครัวของพวกเธอในวันนั้น ในเวลาต่อมาจอห์นชาร์ปชายวัยสามสิบแปดปีก็ได้ถูกนำตัวไปขึ้นศาลและในที่สุด ศาลก็ได้ตัดสินให้ชายคนนี้ต้องโทษจำคุกตลอดชีวิตถึงสองครั้งและเขาจะไม่มีสิทธิ์เข้ารับการพิจารณาการทำพักโทษจนกว่าจะถูกจองจำครบสามสิบสามปี และนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงตอนนี้จอห์นชาร์ปก็ยังคงถูกคุมขังอยู่ภายในเรือนจำ ซึ่งเรื่องของครอบครัวชาร์ปมันก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้และผมคงจะต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้สูญเสียเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในตอนต่อไป บ๊ายบายครับ
Legion Forever!